วาโก้ บราเดย์ บราเก่าของคุณ อาชีพใหม่ของเขา หนึ่งในกิจกรรมเพื่อสังคมของบริษัท ICC International จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์วาโก้ ในฐานะผู้นำตลาดชุดชั้นในอันดับหนึ่งของไทย ที่ต้องการปลุกกระแสสังคมให้ตระหนักถึงวันกำเนิดบราตัวแรกของโลก อีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นให้ผู้หญิงไทยหันมา check up ชุดชั้นในของตนเอง เพื่อสุขภาพและบุคลิกภาพที่ดีไปพร้อมๆกัน และภายใต้แนวคิดของบริษัทที่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม โดยไม่ต้องการเพียงแค่การให้ การบริจาค หรือหวังผลเพียงชั่วครั้งชั่วคราว แต่หวังที่จะให้เป็นกิจกรรมที่สามารถช่วยสร้างจิตสำนึก และต่อยอดความยั่งยืนในระยะยาวได้ โครงการสร้างสรรค์สังคมภายใต้ชื่อ บราเก่าของคุณ อาชีพใหม่ของเขา จึงเกิดขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2555 และดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 แล้ว โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้ทำการรณรงค์ให้ผู้หญิงทั่วประเทศ ร่วมกันบริจาคบราเก่า เพื่อมอบให้กับสมาคมสตรีอาสาสมัครแห่งประเทศไทย ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี สำหรับใช้ในการสร้างโอกาสให้กับผู้อื่นด้วยการนำไปทำงานฝึกอาชีพส่งเสริมศักยภาพสตรี ต่อยอดสร้างอาชีพให้เกิดรายได้ต่อไป และในปีที่ผ่านมาวาโก้ได้รวบรวมชุดชั้นในที่ได้รับบริจาคจากทั่วประเทศ ส่งมอบให้กับสมาคมสตรีอาสาสมัครแห่งประเทศไทย เพื่อไปดำเนินการฝึกอาชีพและจุดประกายไอเดียสร้างอาชีพใหม่ให้กับสตรีผู้ที่สนใจในหลาย ๆ พื้นที่ อาทิ กลุ่มสมาชิกของสมาคมสตรีอาสาสมัครแห่งประเทศไทย สำนักงานสุขุมวิท กลุ่มหมู่บ้านสวน 900,000 จังหวัดสมุทรปราการ กลุ่มสตรีแม่บ้านชุมชนวัดบันไดช้าง อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ดูตัวอย่างไหมคะ ตัวอย่างแบบนี้ค่ะถ้า
ก็เนี่ยทำกระเป๋าใส่โทรศัพท์ แล้วก็ทำ ผ้ารองพื้น กันร้อนจ้ะ
และนี่คือหลากหลายชิ้นงานที่เกิดจากไอเดียและฝีมือการประดิษฐ์ล้วนได้มาจากชิ้นส่วนของเสื้อชั้นในเก่าให้ได้ชิ้นงานที่มีมูลค่าสามารถนำไปใช้ได้จริงๆ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมในเรื่องของการรีไซเคิลวัสดุเก่ามาใช้ทำประโยชน์เพื่อลดโลกร้อนได้อีกทางหนึ่งด้วย
ก่อนจะเข้าฝึกอาชีพนะคะดิฉันก็มีครอบครัวอยู่แล้วค่ะดูแลลูกดูแลสามีค่ะพอลูกเริ่มโตขึ้นก็มีเวลาว่างมากขึ้นก็เลยอยากจะใช้เวลาว่างนี้มาหาอาชีพเสริมก็เลยมีคนชวนไปเข้าฝึกอบรมกับทางสมาคมสตรีอาสาสมัครก็รู้สึกสนใจค่ะเพราะว่าเป็นการประดิษฐ์จากบาเก่า ก็หวังว่าจะนำความรู้นั้นค่ะมาเป็นอาชีพเสริมในอนาคตได้ แรกๆที่เข้าไปนะคะก็ใส่ในการดูพี่ๆน้าๆทำก่อนค่ะหลังจากนั้นก็ฝึกทำเองหลังจากนั้นไม่นานนะคะก็สามารถทำเองได้เลยเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ชอบเย็บปักถักร้อยอยู่แล้วค่ะตอนนี้ก็สามารถทำได้หลายรูปแบบเลยค่ะ ถือว่าโชคดีมากๆเลยค่ะเพราะว่ามีคนมาสอนอาชีพให้ถึงที่บ้านทุกวันนี้นะคะดิฉันก็ใช้เวลาว่างจากการเลี้ยงลูกนี่นะคะมานั่งทำงานประดิษฐ์ตอนนี้ก็สามารถทำได้หลายชิ้นพอได้สินค้าหลายชิ้นก็ไปฝากขายที่ร้านก็นำรายได้มาเป็นค่านมลูกตอนนี้ก็สามารถจ่ายค่านมลูกได้สบายเลยค่ะ ไม่เคยคิดเลยนะคะว่าบาร์เก่าตัวหนึ่งเนี่ยจะสามารถมาประดิษฐ์แล้วก็ทำประโยชน์ได้แบบนี้จริงๆแล้วบาร์ตัวหนึ่งนะคะสามารถใช้ได้ทุกส่วนเลยดิฉันก็ขอขอบคุณนะคะทางผู้บริจาคแล้วก็ทางสมาคมค่ะที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้แม่บ้านอย่างดิฉันแล้วก็หวังว่านะคะจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นอีกต่อไปค่ะ
และนี่คือความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งของโครงการ บราเก่าของคุณ อาชีพใหม่ของเขา อีกหนึ่งโครงการสร้างสรรค์สังคมของบริษัท ICC International จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์วาโก้ ในฐานะผู้นำตลาดชุดชั้นในอันดับหนึ่งของไทย วันนี้สังคมได้รับรู้แล้วว่า บราเก่าที่ใช้แล้วนั้นสามารถนำมาทำประโยชน์ สร้างอาชีพ และสร้างชีวิตที่ดีกว่าให้กับผู้อื่นได้ เราทุกคนก็สามารถมีส่วนร่วมในการเป็นผู้ให้ ผู้มอบโอกาสที่ดี และสร้างคุณค่าให้กับสังคมได้ โดยการสานต่อโครงการ วาโก้ บราเดย์ บราเก่าของคุณ อาชีพใหม่ของเขา ก้าวสู่ปีต่อๆไป